อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า
ชีวิตพอครับวันนี้พามากินสเต็กร้านน้องภูชินะครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่เคย ทานแล้วอร่อยมากนะครับ แล้วก็พามาที่ใหม่นะครับเขาสร้างใหม่ สวยงามมาก นำโดยน้องพันธุ์กับคุณแม่ลุงนะฮะเดี๋ยวรอน้องพอดมาพร้อมพี่เฟก ก็จองไว้แล้ว ข้างในเลยเหรอ โอ้โห บรรยากาศ ชายทุ่งมาก โอเคเลย ก็เดี๋ยวรอ ดูเมนูว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับ ในส่วนของเมนูนะครับ ก็จะไม่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีรูปแล้วนะ <laughs> มีแต่ รายการนะครับ ราคาก็เป็นกันเองนะครับ ไม่แพงนะฮะ เดี๋ยวรอน้องพอสมานะครับ ตอนนี้ก็ทำการสั่งนะครับ ในส่วนของสเต็ก เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าจะ ถูกใจแค่ไหนนะครับ ครับก็พี่เฟกมาแล้ว โอเค พี่เฟก พี่ขิม พี่พอสมาแล้ว เอ๊นั่งได้ตามสบายเลย นะฮะห้องนี้กว้างใหญ่ไพศาล โอเคครับ ก็เดี๋ยวสั่งอาหารแล้วก็ รอดูอาหารกันครับ ว่าจะหน้าตาเป็นอย่างไร ก็มาแล้วนะครับ สปาเกตตี้ เฟกเดี๋ยวพ่อขอชิมของหนูด้วยนะสันคอ โอ้สเต็กสันคอ โอ้โหน่ากินมากครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไร จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า